คุณจะทำยังไงถ้าเกิดว่าวันนี้ค่ะ คนที่คุณรักที่สุดอ่ะเขาไม่ได้รักคุณแล้ว หลายๆคนนะคะตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้นะคะ คืออีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยไม่ได้รักเราแล้วค่ะ แต่ว่า มันเหมือนโดนบอกเลิกไกลๆแหละ แต่แค่ไม่ได้พูดออกไป แต่โดนถอยห่างความสัมพันธ์ไปแล้ว วันนี้นะคะมันก็จะมาแบบบอกวิธีการคร่าวๆนะคะ แต่ว่าให้ไปลองทำนะคะ ค่อยๆทำอย่าเพิ่งแบบไปฝืนหรือว่าผลีผลาม แต่ว่าทำด้วยการมีสตินะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เราเนี่ย ทุกคนมันมีเซนส์กันอยู่แล้วเนาะว่าอีกฝั่งหนึ่งเขาคิดยังไงกับเรา เขายังรักเราไหม เขายังดีกับเราไหม หรือว่าเขาเริ่มเปลี่ยนไป เปลี่ยนไป เออ อันนี้เรารู้อยู่แล้วนะคะ อย่างแรกก็คือการยอมรับความจริงนะคะว่าตอนนี้ความสัมพันธ์ไม่เหมือนเดิมแล้ว หลังจากนั้นนะคะ ให้ถอยกลับมานะคะ และ อีกสิ่งหนึ่งที่บางคนเลือก พอรู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาไม่รักเราแล้ว สิ่งที่จะทำก็คือเหมือนเป็นการประชดประชัน ก็คือการไปหาคนใหม่มาเพื่อดามใจ อันนี้บอกเลยว่ามันดิ่งมากๆนะคะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ มันจะเจ็บทั้งคู่ เจ็บทั้งเรา เพราะว่าเราอ่ะ ก็เพียงแค่หาใครที่มาเป็นตัวเลือกเพื่อให้เราเนี่ยลืมบางคน แต่สุดท้ายเราเราไม่ลืมไงคะ เราไม่ลืมแฟน แล้วเราก็ไปทำร้ายจิตใจอีกคนหนึ่งด้วย อย่าทำแบบนี้นะคะ ให้เลือกทำอีกแบบหนึ่งก็คือการยอมรับความจริงนะคะ แล้วก็กลับมาอยู่กับตัวเอง กลับมาอยู่กับครอบครัว ไปทำกิจกรรมอะไรก็ได้ที่มันอัดแน่น เพื่อที่เราเนี่ยจะได้มีความรู้สึกว่านึกถึงเขาน้อยลงนะคะ เพราะการที่เรายิ่งส่อง ยิ่งคิดถึงเขา ยิ่งนึกถึงเขา มันจะยิ่งเป็นการแบบ ทับถมเข้ามาเรื่อยๆว่าสุดท้ายแล้วเราจะลืมเขาไม่ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราลองเลือกทำอะไร หรือว่าใส่กิจกรรมเข้าไปแบบแน่นๆนะคะ ทำแบบนี้อย่างน้อยติดต่อกัน ยี่สิบเอ็ด วัน นะ มาอีกแล้วกด ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ เหมือนกันเลยพอเราทำไปเรื่อยๆ มันจะเกิดความเคยชินค่ะ แล้วพอหลังจากผ่านไปนะคะ คุณจะมีความรู้สึกว่าโอเค คุณอาจจะนึกถึงเขา เอออาจจะนึกถึงเขา แต่ว่านึกถึงเขาในอีกมุมหนึ่งที่ไม่ได้อยากจะกลับไป แค่รู้สึกว่า อืม ฉันเคยนึกถึงเขานะ หรือถ้าเกิดว่าหลังจากนั้นไปแล้วการที่นึกถึงนะ มันจะ มันจะกลายเป็นแบบเปลี่ยนไปเป็นอีกแบบนึง ก็คือการนึกถึงสิ่งที่ไม่ดีมาแทน จริงๆ คนเราพอทำได้อะ ออมอะโคชชิ่งกับ ลูกเพจหลายๆคนเนาะที่มีปัญหาเรื่องของความรักแล้วออมก็แนะนำว่าให้ทำในรูปแบบนี้ไป เออเขาบอกว่าสุดท้ายแล้วอ่ะพอเขาพอเขาเหมือนกับแบบตัดใจได้แล้วค่ะ สิ่งที่เขาจะนึกถึงอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ มันกลายเป็นเรื่องราวที่ไม่ดีอ่ะเออแต่ออมก็บอกเขานะว่านึกถึงเรื่องราวที่ไม่ดีได้ แต่อย่าไปโกรธอย่าไปเกลียดเขาจนเกิดความแค้น ก็คือให้ต่างฝ่ายต่างอยู่นะคะ แต่เพียงแค่ว่าเราเปลี่ยนไลฟ์สไตล์จากมีเขาเป็นไม่มีเขาแค่นั้นเองนะคะ ทุกอย่างมันอยู่ที่เราค่ะทุกคน ถ้าเกิดว่าใครก็ตามที่ไม่เห็นค่าเรานะ เราก็ไม่จำเป็นต้องเห็นค่าเขา เพราะอะไร เพราะว่ามันยังมีอีกหลายคนเลยที่เขาเห็นคุณค่าเรา เริ่มตั้งแต่พ่อแม่เรานะคะ บุคคลในครอบครัวเรานะคะ เพื่อนฝูงเรานะคะ คุณยังมีชีวิตที่จะต้องไปเจอคนอีกหลายๆคนนะคะ โลกใบนี้ไม่ได้มีแค่เขาคนเดียว ยังมีอีกหลายคนมากๆ ที่ให้คุณได้ไปเรียนรู้แล้วก็ได้ไปมีความสุขในชีวิตอีกนะคะ